ทุกอย่างเลยเนาะเข้ามารุมเร้า เข้ามารุมเร้ามาก อันนี้ไม่สบาย นอนซมนะหลังจากไปหาหมอ แล้วก็ ไปหาหมอ ส่องท้อง ส่องกล้อง ส่องกล้อง แล้วก็มา ลุกขึ้นมาเหมือนก็จะดีแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็ไม่สบายต่อ ก็ยังอาการยังไม่ดีก็นอน ซม ก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย แต่มันรุมเร้าเรา ปัญหามันเข้ามารุมเร้า นอนปิดเสียงโทรศัพท์ แล้วก็ พอลืมตาขึ้นมาเราก็จะเปิดดูข่าวดูอะไร เพื่อไม่ให้ตาหลับนะเพราะยาแรง กินยาแล้วก็กลับมาเป็นท่อปัสสาวะอักเสบอีกแล้วนะคะทุกคน คืออากาศมันหนาวบางทีเรานอนเงี้ยเราหนาวเราเกร็งเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามีอายุ มากนะ มันก็จะเป็นบ่อยเนาะท่อปัสสาวะอักเสบ อันนี้ก็กินยาแล้วก็เป็นหวัดด้วยเนาะ นอนก็ฮึดฮึดทัดทัดหายใจไม่ออก คือว่าไม่อยากจะชื่นชมใครนะคำว่าชื่นชม แล้วมันไม่ดี คือไม่อยากที่จะเข้าแวะนะคะเข้าแวะเกี่ยวพูดคุยถึงญาติพี่น้องทางเมืองไทย แต่มันก็อดไม่ได้นะคะมันอดไม่ได้ที่จะลุกขึ้นมาพูดเพราะว่า ทำไม คิดว่าคนอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะต้องรวย เราก็อายุป่านนี้เนาะแก่แล้วเราก็พูดนะว่าเราไม่สบายเรากำลังต่อสู้ เรากำลังรักษาตัวเราทำมาหากินไม่ได้เราพึ่งเงินรัฐบาล เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มาก ไม่เคยถามว่าใกล้ตายหรือยังเธอเป็นยังไง ป้าเอ้ย อาเอ้ยยายเอ้ยย่าเอ้ย นะ รับสายปุ๊บส่งเงินมามั่งสิ เนี่ยปัญหาเยอะแยะ โอ้ยมีแต่ปัญหา ส่งเงินมาช่วยบ้างสิหายเงียบเลย สุขสบายดี ลืมบ้านลืมช่อง <laughs> ส่งเงินส่งทอง เข้ามาให้มั่งเลย รีบๆส่งมาช่วยหน่อยจะเป็นบ้าตายกันอยู่แล้ว ใจเรารับโทรศัพท์ญาติพี่น้องเนาะเราก็อยากคุยเนาะเราเหงา คิดถึง แต่พี่น้องน่ะมันเหลือไม่กี่คนหรอก เขาก็ไม่มาคุยกับเราหรอกคนที่เขาทำมาหากินเขาก็อยู่ของเขาได้ แต่พวกสะใภ้เนี่ย เป็นยังไงพวกสะใภ้เมียของพี่ๆอ่ะแล้วก็ลูกๆของคุณน่ะเป็นยังไง อ่าช่วยหน่อยไม่เคย ขอที่ไรไม่เคยช่วยครั้งนี้ช่วยนะ เดือดร้อน <sighs> อยากพูดให้ฟังนะว่าชีวิตณวันนี้ช่วยเหลือใครไม่ได้ตัวเองยังเอาไม่รอดนะคะทุกคน ขอให้คิดว่าวันนี้ฉัน ไม่สบาย ฉันต้องการใช้ชีวิตในบั้นปลายของฉันสนุกสนาน ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ไม่รับผิดชอบอะไรมันรับไม่ได้ เท่ามีเขาจะช่วยนี่มันไม่มีตัวเองก็ไม่มี ก็เนี่ย มันน้อยใจนะมันน้อยใจมากๆนะ เห็นแล้วลุกขึ้นมาทำคลิป ลุกขึ้นมาพูดมาคุย คิดว่าเราทำ YouTube เรารวย เรามีเงินเราอยู่ต่างประเทศเรามีเงิน <coughs> ใครล่ะเธออยากจะลุกขึ้นมา พูดถึงความกระจอกของตัวเองเอาพูดทุกวันว่าตัวเองป่วยตัวเองเจ็บตัวเองไข้ตัวเองเป็นอย่างงู้นตัวเองเป็นนี้ตัวเองไม่มีตัวเองขัดสน เราจะลุกขึ้นมาพูด บ่อยๆก็ไม่ได้ ก็คือว่าคนแก่แล้วเขา ไม่มีแรงที่จะไปช่วยใคร ก็คือว่า เราจะพูดยังไงล่ะ คนหนึ่งมาคนหนึ่งมาแม้กระทั่งเด็กตัวน้อยๆย่า ขอตังค์หน่อย อยู่ต่างประเทศรวย ย่า เที่ยว ไปเที่ยวน่ะ ไปเที่ยวได้นะ เราก็บอกแล้วเราไปเที่ยวเขาจ่ายให้ เขาจ่ายให้มันเป็นบุญแล้วในบั้นปลายชีวิตนะคะ อยากออกไปข้างนอกไปถ่ายทำคอนเทนต์ไปถ่ายตรงนู้นถ่ายตรงนี้มันไม่มีแรงลุก เราเดินไม่ได้เราหอบเราเหนื่อย เราเหนื่อย ลุกขึ้นมาว่าจะล้างหน้าก็ไม่ได้ล้างหน้ามาล้างชามก่อน มาซักผ้าตากผ้าในบ้านมาเก็บมาทำนะมือไม้ก็ยกไม่ได้ ก็คือว่าเราก็ โชคดีที่มีผู้ชายคนนี้ที่เขาอยู่กับเราเขาไม่ทิ้งเรา พาเราไปเที่ยว เขาพาเราไปเที่ยวตรงนู้นเที่ยวตรงนี้ให้เราไปเปิดหูเปิดตาเพราะว่าเขาสงสาร เขาสงสาร เด็กๆมาใช้คำพูดมันไม่ดีนะ ไม่ดีลูกเอ้ยหลานเอ้ย ดิ้นเอา ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะแล้วบ้านก็ไม่ต้องเช่า คือ หานะ ทำไมชีวิตคนอื่นเดี๋ยวขอสั่งขี้มูก เป็นหวัดอย่างแรงเลยนะคะทุกคนเป็นหวัดมากนอนหายใจไม่ออกนอน พืดๆตันทัน ทำไมครอบครัวคนอื่นเขาอยู่กันได้เขามีกินเพราะว่าเขาทำเขาช่วยกันหาเขาคิดขนขวายนะ แผ่นดิน เขาก็ซื้อ ให้อยู่ไม่ต้องไปเบียดเบียนคนอื่นเขาบ้านก็มีอยู่ คือว่ามันจะทุกข์ยากอะไรกับการ หาซื้อกินซื้อเข้าปากเข้าท้อง หมดปัญญาที่จะช่วยเหลือใครนะอายุมากแล้วนะแก่แล้วบั้นปลายก็ เขาสู้มาเยอะแล้วเขาให้มาเยอะแล้วเขาเลี้ยงมาเยอะแล้ว อันนี้สามารถทำลูกทำเต้ามีปัญญา สร้างครอบครัวก็ เลี้ยงกันนะ อันนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะว่าที่ไปเที่ยวน่ะ เขาพาไปแล้วเราก็เหนื่อยเราก็หอบสังขารคือว่าที่ไปถ่ายที่สวยๆไปเดินไปอะไรอ่ะพอถ่ายเสร็จวางกล้องเสร็จเราก็นั่งหอบ ทั้งป๋าเหล่ทั้ง เรา หอบเหนื่อยเราก็พักกันนะอายุเยอะกันแล้วก็ ทุกวันนี้ป๋าเหล่เขาก็อยากไปเที่ยวใช้ชีวิตเที่ยวอย่างเดียวนะ เขาไปเที่ยวเขาก็ อยากจะเก็บเกี่ยวชีวิตบั้นปลายที่เขาเหนื่อยมาตลอดชีวิตที่เขาทำงานมา เขาก็จะเที่ยวเมื่อเขาไปเที่ยวของเขาเขากลับมา จังหวะเขาก็พาเราไปเที่ยวด้วย คืออยากให้เรา ไปเปิดหูเปิดตาไปเห็นคือ เขาก็คิดว่าเรา จะอยู่ด้วยกันอีกนานแค่ไหนเขาก็รู้ต่างคนก็ต่างไม่สบาย อายุมากแล้วอย่างป๋าเหล็กจะผ่าตัดหัวใจมาสามครั้ง แกก็ต้องกินยา ฟอกเลือดฟอกอะไรของแกเนาะแกก็อายุเยอะแล้วอันนี้ก็ป่วยไม่สบาย มันทำงานไม่ได้ ถึงมีชีวิตในต่างประเทศมันก็ต้องใช้เงินบ้านก็ต้องเช่า ค่าน้ำค่าไฟค่ามันมีค่าหมด มันมีค่าแพงยิ่งกว่าอยู่ประเทศไทยอย่างประเทศไทย ร้อนมาก็เปิดพัดลมอาบน้ำค่าไฟค่าอะไรนะก็ สังเกตดูแล้วว่า เด็กเล็กที่จะส่งเรียนส่งอะไรมันก็ไม่ค่อยมีนะมันก็จะทุกข์ ก็ทุกข์ใครทุกข์มันนะเราก็รู้ว่า ชีวิตมันลำบากค่าครองชีพมันแพง แต่ก็ต้องรู้ว่าเขาให้มาเยอะแล้วเราให้มาเยอะแล้วเลี้ยงมาหมดแล้วแล้วเราจะไปเลี้ยง รุ่นเหลนรุ่นโหลนรุ่นอะไรมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วมันไม่มีมันไม่มีให้ ที่เงียบอ่ะมันไม่มีให้เข้าใจไหมมันไม่มีเราไม่มี ถึงมี เราก็จะต้องคิด เก็บไว้กินของเขาเพราะว่าเขาจะอยู่ยังไงถ้าเขาไม่มีเงินอยู่ในประเทศต่างประเทศเราจะไปขอใครกินได้ กว่าจะสิ้นเดือนกว่าจะได้เงินเดือน เราไปรับจ้างใครไม่ได้เราไปตกเบ็ดตกปลาไม่ได้การที่ว่าใช้คำพูดหยาบๆเข้ามาคืออ่านคอมเมนต์แล้วทำไมไม่ตอบให้รอความหวัง ก็คือ เขาไม่รู้จะตอบอย่างไงอะค่ะ ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงเพราะว่าเราก็จุกเราไม่สบายแล้วเราไม่มีเงิน จะไปหาหมอหาอะไรบางทีก็เดินเอา เหนื่อย เหนื่อยกับคำพูด บางที ให้มันมีความสดชื่นกับการคุยกับญาติพี่น้องลูกหลานเหลน ตอน เขามีเขาก็ให้ตอนเขามีแรงเขาให้ เขาให้ จะบวช จะมีเรื่องอะไรเขาให้ ทุกงาน บวชนาคทำอะไร ใหญ่โตมีหน้ามีตาเขาทำให้นะ ไม่ว่าเรื่องอะไร คือ ไม่เคยให้น้อยหน้าแต่ยามที่เขาแก่เฒ่าเขาไม่มี เขาเหนื่อยเขาไม่สบาย เขาแก่แล้วเขาไม่มีแรงเขาไม่มีพลัง คิดแต่ว่าเขาอยู่เมืองนอกอยู่ต่างประเทศต้องรวยย่านีรวย ยายรวย ป้ารวย อารวย พูดได้ไงดูถึงต่างประเทศไม่มีเงิน ตอบหน่อย ช่วยได้ไหมไม่เคยที่จะ ช่วยเลยเดือดร้อนเหลือเกิน พยายามลุมเล้าเรา กี่สายที่โทรมา เรารู้เลยว่า คุณทุกข์คุณได้โทรมาหาฉัน โทรมาหาเรา คุณสุขสบายคุณไม่โทรหรอกคุณไม่พูดถึงหรอก เนี่ย ไม่ว่าตัวเล็กตัวน้อย ทำไม ทำไมยามสุข เราทุกข์ ไม่เคย ไม่เคยโทรมาถามโทรคุยเล่นคุยหัวคุยอะไรปรึกษากันเราจะได้เห็น ความทุกข์ความสุขกันคือพูดถึงพูดคุยกันเราจะได้แลกเปลี่ยน ความรู้สึก ว่าฉันมีเธอไม่มีเราพูดคุยกันเราจะได้รู้ว่าเออชีวิตทางนู้นคุณทุกข์ยังไง ชีวิตทางนี้เราทุกข์ยังไง เราขาดแคลนอะไรเราเจ็บป่วยแบบไหนเราอยู่กินยังไงเราจะได้พูดเราจะได้คุยกันปรึกษาหารือกันคำว่าพี่น้อง เขาคิดถึงกัน ทำไม ตอนทุกข์ก็ พากันโทรมา พามา แล้วจะให้เราพูดยังไงคำว่ามันไม่มีมันทรมานนะ คำว่าไม่มี ช่วยไม่ได้มันพูดไม่ได้ มันตั้งกี่คนเนี่ยอืมมันตั้งกี่คน แล้วพอปากพอท้อง เราเห็นนะ เราเห็นนะคุณเวลาคุณมีคุณโพสต์ คุณดื่มคุณเต้นคุณเที่ยวคุณกินคุณโพสต์อะไรเราเห็น แต่เราเราโพสต์ไหมเราโพสต์กันกินไหม กินหรูกินหราไหมอันนี้เราไปกับผู้ชายเขาพาเราไป เราไปถ่ายทำมาทำคอนเทนต์มาลง YouTube แล้วก็มาลง ให้ทุกคนดู ก็คือว่าเราไปกับเขาเขาพาเราไป เขาไม่มีคนพาไปเราก็ไม่มีปัญญาเราก็จะเดินวนอยู่แถวนี้ นี่แหละคำที่ว่าจุกมันจุก มันจุกนะมันจุก นอนน่ะ นอนอยู่น่ะ เชื่อไหม คนป่วยนอนน่ะหัวใจมันเป็นยังไง แล้วยังได้รับข้อความ คำหยาบหยาบ คำต่อว่า มันเจ็บ ก็ฝากคลิปนี้ เอาไปให้คิดด้วยว่า เราช่วยไม่ได้ช่วยใครไม่ได้ ก็คือว่าอยู่ใครอยู่มัน ถึงแม้ว่าเราจะมีปัญญาซื้อคือตั๋วเครื่องบินไปเมืองไทย เราก็อยากไปเหยียบแผ่นดินไทยถ้าเราสุขภาพดีไม่ได้แบกเงิน ไปแจกจ่าย ทำไมเราไม่ได้ไปเมืองไทย ทำไมเราอยู่อย่างนี้ นะ ฝากให้คิดคิด ขอโทษทุกๆคนที่คลิปนี้หลุดออกมาว่าเราไม่อยาก ไม่อยากที่จะลุกขึ้นมาพูดอะไรแต่เราเหนื่อย เราเหนื่อยกับการที่ว่า เราไม่มีปัญญาช่วยเหลือใคร เราเหนื่อยกับคำต่อว่า ก็คือเราไม่มีปัญญาช่วยเหลือใคร